ซุมพุ่นติให้ เออ
เป็นการเซ็ตขี้ของทัฟฟ์ซิ่ง อายุ1สัปดาห์ ครบ7วันแล้ว
สะดือยังไม่หลุด
กับแม่บี้ แล้วก็แม่บู
<laughs> โอ้ก็เอาตามประสาแล้วเราล่ะเราอยากเอาคือหยังจักหน่อยลูกเราสิได้หนีแล้วว่า เอาตั่วจักหน่อยมันสิหนีแล้วเพิ่นว่า
ดูจูดูจู
อุ๊ย
เอาไงมามันบ่ได้มึงเนี่ย
ที่เท่าใดเกาะเอาพายุแม่นหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เออ
ใส่แพมเพิร์ส
เออ
พอมาฮอดประเทศไทยมันสิกลายเป็นฝนปรอยๆค่อยๆดอกเขาบ่ได้ว่าแรง
1วันใช้ประมาณ10กว่าชิ้น
<laughs>
ขี้10เป็น10รอบ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว
หนึ่งวัน หนึ่งวันใช้แพมเพิร์สเบิด10กว่าชิ้นซั้นว่า <laughs>
ผู้น้อยๆนี่ขี้หลายคัก
กินหลายขี้หลายเว้ย
ฮะ
อายุ7วัน
1สัปดาห์
1สัปดาห์ลูกเพาะของแม่บี้
เอาก็เป็นคนแล้วเดะล่ะ
อืม
แม่โบ
โทรศัพท์เจ้ามันบ่เห็นรูปเนาะ
บบี้บบี้ทับซิงทับซิง
มันเลยบ่เห็นกันจักเที่ย อ้าวเสร็จแล้ว ขี้คร้านแล้ว เออ
ถ่ายทำโดย
เออ
พ่อทัฟฟ์ซิ่ง
เออ บอกคนงานไปเด้อ
บักอ้วน
ไป
เอา
หาไว้
อ้วนพะนะอ้วนพะนะอ้วนพะนะ
20คน จบ เออ
เอายิ้มยิ้มยิ้มเช็ดขี้แล้วยิ้ม
นัดมือเพิ่นพร้อมรถ20คนมาสิเด้อที่20
ไปหอดเกี่ยวแล้วเดี๋ยวลูกเขยจังสิได้เกี่ยวเนาะ
โอ้ยสันใหญ่ๆลูก